เพื่อมันปาระเบิดที่ร่างจานท่อเอาไปห้องอื่นเลยนะผมนะครับ
ครับ
มันจุบกันอยู่มั้ง
มันจบอยู่
ไปยากป่ะจาน
โอเค
นั่นนะ <laughs> ดับรถอะไรตรงนั้นติดบันได
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นนายอย่าไปมอบนั่นนายโดนยิงนายโดนยิงไป
ก็ยังรอดอยู่จ้า
ตกบนบันไดเลยเนี่ย
ยิงเราได้เบิร์ด
โอ้พี่ สู้สองตัวว่ะไม่มีกอด้วยเออมีกอนึงเลยสู้ไม่ได้ว่ะ
มันจุบได้อาจารย์
เราม้วนหนึ่งก่อนหนึ่ง
ไปแน่วะ
เออสู้
ไม่ได้เก็บศพกัน
เออเมื่อกี้ถ้าสู้ไม่นอกน่ะเรียบร้อยเลงมด บอกว่า
อยู่
อ่ะ
อยู่หลังรถ
ไม่ว่าหลัง
จานอยู่หลังรถอย่ายื่น
มีหน้ารถหน้าบอย บอยยิงต่อหน้าก่อน ด้วยบอยลบ
ไม่มีปืนเลย
เอา มันจุบกันได้แล้วนะ
ได้
จานอย่ายืนแบบนั้นไปพันยาตรงอื่น
นั่นแต่ดึงยากก่อนอย่าเพิ่งยิง
ผมดึงยาก่อน
นี่บอยยิงหน้าต่างแบบนี้
จาน ยิงล้อมันกันระเบิดจาน
โอ้โหไม่ไปทัน
ซ้ำ15ปิด โอ้ซีจากไป15อุ้ยโดนด้วยนะ
โอ้เจ็บโอ้เจ็บ
เกือบ
โคตรก่อน
หมดยัง
มาเลย
แล้วมาแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โหทำไมเราทำกันไม่ได้มั้งครับเฟรม
เกือบ
ปีต้องนอกเหรอ
เราไม่ได้อะเราโดนระเบิด
ข้าวมา
มุมบ้านเรามัน
โอ้โห
น็อกปุ๊บมันชาร์จปั๊บอะ
ไม่ตอนเมื่อกี้ที่ยิงเรายิงไม่ตู้เลยด้วยแหละ
อยู่ริมหาดทรายไปฟังเพลงให้หัวไม่ร้อนดีกว่า
ไปฟังเพลงให้หัวไม่ร้อนก็มา
สัตว์ไปฟังเพลงมันก็ยังหัวร้อน เปิดเพลงฟังแล้วนอนดีกว่า
ไม่มีระเบิดนี่มีระเบิด กำหนังข้างไปติ๊กนะเนี่ย
เฮ้ยเล่นกันเลย
ไอ้ยาอะไรกันเลย
ประชด
แบบไม่เต็มใจไม่นานหรอกเดี๋ยวนะ
ฟังเพลงริมหาดทรายดีกว่า
ไม่มีคนนำ
เฮ้ย
จานนำให้ผมเดี๋ยว
ไอ้ฟิล์มเล่น
เฮ้ยจานตัว
เล่นไม่เอาเหลือง
รีบเล่นบ้าเลยโดนยิงเดี๋ยวก็แอบยิง
ตีนซ่องอีกแล้วจานผมขอโทษ